สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกปลาทูกันนะคะ แบบแห้งค่ะ เครื่องปรุงก็มีพริกกระเทียมหอมแดง นำไปคั่ว ให้หอม นำไปโขลกรวมกัน โขลกพอหยาบๆ แล้วแกะเอาแต่เนื้อปลาทูใส่ โขลกให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง ใส่ต้นหอม ปรุงรสด้วยน้ำมะนาว สองช้อนชา สองช้อนโต๊ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าสุก ผงชูรส แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตำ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  เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำแจ่วปลาทูแบบแห้ง อร่อยเวอร์เลยค่ะ วันนี้กรรมการเราเยอะเลยค่ะ